ดูดวงชาวราศีสิงห์ เจ็บมาหลายชาติ เพราะว่าตามมาเกิดนะครับ ตามนะครับ ตามติดมาเกิดทุกภพทุกชาติ ตามอิจฉาตามให้ร้าย ตามใส่ร้ายป้ายสี ตามกลั่นแกล้งในโชคชะตาเรียกว่าดวงลูกเมียน้อย นะผมคอยตามติดนะคอยตามตามกลั่นแกล้งคนอื่นนะผมคือได้ได้อะไรเป็นรองเขาก็เลยตามอิจฉา นะผมในโชคชะตาของท่านโดนคนในลักษณะนั้นกลั่นแกล้งในโชคชะตา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมถ้าทำยังไงล่ะก็ต้องอดทนอดกลั้นไป นะผมทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในโชคชะตาเป็นบททดสอบของท่านแล้ว เทวดาฟ้าดินโดนบันดาลให้ท่านได้เจอนะครับไม่เจ็บไม่ดวงตาเห็นธรรม เพราะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะครับถึงถึงตามกลั่นแกล้ง เพราะว่าเดวิลบังเกิดขึ้นในโชคชะตา คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ตกต่ำเบี้ยดินครับทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนที่เข้ามาเหยียบย่ำท่านให้ตกต่ำเบี้ยดินนั่นแหละ ไอ้ตัวร้าย มันทำให้เราไม่มีความสุข ครับผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องอยู่ยังไงก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กินขนมหวานขนมนมเนยทำให้ไม่รู้ไม่ชี้เดินออกไปจากชีวิตของเขา นะผมเพราะฉะนั้นการ การที่ท่านจะได้รับถ้วยทองท่านต้องรู้ก่อนนะ ว่าดวงชะตาของท่านโดนเหยียบย่ำมันตามมามันเป็นนะผมเขาเรียกว่าดวงลูกเมียน้อยนะผมคอยตามติดคอยกลั่นแกล้งพอมันได้ไม่สมหวังนะผมเขาก็กลั่นแกล้งในโชคชะตา เพราะนั้นถ้าท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองท่านต้องอยู่ให้เป็นก็คือนับหลบหลีกซ่อนเร้นอย่าบอกกล่าวเล่าสิบอย่าไปเหยียบย่ำเขา ยิ่งเหยียบย่ำเขาจะได้นะมุ่งมั่นยุ่งมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มกับตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่าน เมื่อมีย้ำอยู่ในขอบเขตในดวงชะตาของท่าน ก็คือศีลธรรมนั่นเอง อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในตกตำแหน่งสองเหรียญ นะคุณอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ดาบสองไขว้ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกับใครบางคนที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเราไปพลังบวกก่อนนะ เพราะว่ามีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใครบางคนไม่ชอบก็ต้องอดทนไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับจงรับสิ่งนี้ไว้ ถ้าท่านไม่รับปัญหาต่างๆ จะตามมาตามติดดวงชะตาของท่านโดนกลั่นแกล้งด้วยลูก ปัญหาต่างๆ ที่เกิดดวงชะตาลูกเมียน้อย เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตกตำแหน่งสิบถ้วย นะผมก็คือครอบครัวจะได้เจอกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวดีๆเข้ามาประเดประดังแต่ว่าท่านจะคว้าสิ่งนั้นไว้อยู่หรือไม่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครที่เข้ามาสิ่งที่ท่านได้นะครับสิ่งที่เขาจะต้องได้ก็คือศัตรูที่ตามติดตัวท่านมากี่ภพกี่ชาติเนี่ยเขาก็ต้องได้ด้วยนะ นะครับถ้าท่านไม่ให้เขานะครับผมนะครับเขาก็จะตามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ทุกสิ่งทุกอย่างส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่าน เหมือนจะดีแต่ไม่ดี เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายสามถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้มีความสุขกับชีวิตเข้าไว้ ความสุขกับเรื่องทุกข์ๆนะผมทุกคนมีความทุกข์นะนะแต่ดวงนี้ตกตำแหน่งศัตรู นะครับมีความทุกข์กับเรื่องราวที่ท่านได้รับมาก็ต้องอยู่ให้เป็นนะ นะผมเพราะฉะนั้นม้าประยองมันเกิดขึ้นในโชคชะตารู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่ง The Magician นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาจะเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune นะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไง นะผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านนะเวลานี้นั่งนับเลยตารางธาตุก็ได้ นับหรือรับนับตารางนับว่าช่วงนี้ตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งศาลาโอเคตกตำแหน่งศัตรูโอเค รู้แล้วเราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขก็เหมือนกับท่านไปดูดวงกับหมอดูใช่ไหมว่าหมอดูก็จะบอกอ๋อช่วงนี้ตกตำแหน่งนี้นะเองไปทำบุญนะ แล้วดวงมันจะได้แก้ขัดแก้เรื่องราวต่างๆถามว่าดีขึ้นไหมก็อย่างน้อยก็ไม่เจ็บกว่าหนักไม่เจ็บหนักกว่าเดิม ครับผมนี่คือสิ่งที่เขาเชื่อเป็นเป็นตามแบบแผน Wheel of Fortune นะครับหมอซันพยายามอธิบายเข้าใจง่ายๆนะเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับถ้วยทองท่านจะได้รับโอกาสดีท่านจะได้รับบุญกุศลวาสนาจะมีนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในหัวคิดมาก คิดมากเรื่องอะไรเรื่องเงิน นะผมปัญหาต่างๆท่านต้องรีบคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเป็นเมฆหมอก นะผมศัตรูที่เป็นเมฆหมอกคอยบังท่านทำให้ท่านรู้สึกมึนๆก่งกงทำให้ไม่ทำงานไม่ได้อะนะผมสิ่งเหล่านั้นมันพูดแล้วเหมือนจะไม่มีนะแต่มันมีนะสำหรับเรื่องหมอดูนะครับเรื่องไสยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ท่านสับสนงงงวยทำงานไม่ได้ครับรู้สึกมึนแล้วผมรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอหมอก็หาสาเหตุไม่ได้หรือหาสาเหตุได้แต่ว่ามันโดนเปิดด้วยเรื่องราวลึกลับ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมายต่อเมื่อท่านเอาเท้าจุ่มลงไปในน้ำสู่ธรณี นะครับผมเหมือนกับถาเวทมนต์เอานิ้วจิกลงไปที่พื้นข้าพเจ้าขอบารมีพื้นดิน นะครับธรณีเพื่อจุติเรื่องราวต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาเท้าไปจูจุ่มลงไปในพื้นก็คือว่าเข้าไปแตะสัมผัสอย่างจริงใจ นะครับผมด้วยการอธิษฐานจิตส่งมอบเรื่องราวต่างๆแผ่บุญกุศลวาสนาให้มันจบกันไป นะครับผมดวงชะตาของท่านจะเกิดความคล่องตัวขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็แปลว่าอะไรครับเอาง่ายๆแปลง่ายๆไปทำบุญไปทำบุญกรวดน้ำซะเทน้ำสู่ธรณีนะครับแต่หมอซันเปรียบให้กว้างขึ้นเพราะจริงๆมันลึกซึ้งกว่านั้น นะไปกรวดน้ำจบ แล้วผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะผมดวงชะตาจะเปิดนะรับทรัพย์โดยโชคการที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าไม่นานจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาอันการใกล้นี้ นะผมจิตใจที่ฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนาจะโดนบันดาลดึงดึงดูดกับใครบางคนในลักษณะคนมีหนวดมีเครา ลักษณะเป็นคนวัยกลางคนหน้าตาดีหน้าตาหล่อนะผมถ้าเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ก็เจอคนประเภทนี้นะถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ก็เจอนะประเภทนี้เข้ามานะลักษณะสุขุมอ่อนโยน นะครับเงียบขรึมนะไม่พูดเยอะ นะครับ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาของคุณต้องเริ่มจากหนึ่งเริ่มจากศูนย์ นะครับผมจะมาเริ่มจากสิบไม่ได้นับสิบก็ล่วงลงมานะนะเพราะฉะนั้นสิบถ้าท่านสิบอยู่แล้วท่านก็ไม่ต้องเริ่มจากหนึ่งท่านก็ค่อยๆไปไม่ต้องรีบแต่ถ้าท่านจะรวยเริ่มจากหนึ่งนะจ๊ะ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ นะครับสนับสนุนทางช่องได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ